นอนนะคะ มื้อไหนๆก็แล้วแต่เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ วันนี้พี่หนิงเนี่ยจะมาคุยให้ฟังนะว่าห้าหมู่ของพี่หนิงนะคะ ในมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นเนี่ยที่ไม่ทำให้เราเนี่ยเกิดไขมันเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะอ่ะตัวต่อไปเลยก็คือตัวไขมันดีนะ ขาดไม่ได้นะคะ ตัวออไรซ่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวออไรซ่าที่เป็นไขมันดีสามารถช่วยล้างไขมันเลวที่อยู่ในหลอดเลือดของเรา เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีปัญหานะ เกี่ยวกับเรื่องของไขมันอ่าก็แน่นอนนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไขมันดีจะช่วยไปสู้รบนะคะ กับไขมันเลวที่อยู่ในร่างกายอืม ตัวไขมันดีตัวนี้นะคะ เรียกว่าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวออไรซ่านะคะเขาสามารถช่วยล้างหลอดเลือดให้สะอาดนะแล้วก็ยังมีตัวโคคิวเทนที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ให้พลังงานแก่เซลล์ได้นะคะสำหรับคนที่กำลังแบบอ่อนเพลียไม่มีแรงนะเซลล์เหนื่อยล้ามากนะคะ สังเกตเห็นได้เลยว่าคนที่กินตัวน้ำมันรำข้าวออไรซ่าเนี่ยจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะมีแรงเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามีพลังงานให้กับถึงอณูของเซลล์กันเลยทีเดียว มีวิตามินอีเข้มข้นช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะที่เขาบอกว่าสูงกว่าในท้องตลาดเนี่ยประมาณ สี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แค่เรียกว่าเป็น antioxidant นะมันจะเป็น super antioxidant ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยคือต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ใครที่แบบออกแดดเยอะนะคะเอ่อเจอแดดโดนมลพิษต่างๆครับเจอแสงแดดนะคะก็จะสามารถทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถป้องกันผิวโดนการเผาไหม้จากแสงแดดป้องกันการเป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะอ่าใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระหรือสิวต่างๆเห็นไหมพี่หนิงเองเนี่ยก็เมื่อก่อนบอกเลยว่าหน้าเน่าหนักมากนะคะมีสิวอักเสบสิวอุดตัน สิวฮอร์โมนทั้งหมดรุมกันมามากๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีรอยแผลเป็นตอนนี้เริ่มมีฝ้าแล้วนะคะ ก็เกิดจากภาวะฮอร์โมนเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตัวเนี้ยสามารถช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความความใสของผิวนะมีผิวพรรณที่สดใสขึ้นมีความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถที่จะชะลอความแก่ได้ด้วยนะ ปรับสมดุลฮอร์โมนได้ ใครที่บอกว่ากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปวดท้องเมนปวดไมเกรนนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลย ตัวนี้นะคะภาวะฮอร์โมนไทรอยด์สิวฮอร์โมนต่างๆช่วยได้ นี่ก็คือตัวไขมันดี